สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับมื้อนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่วัดพระอาจารย์นิรนามเช่นเคยแหละครับ ซึ่งก็ได้มาเจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งครับ กำลังทำการลูบไหโบราณอยู่ครับ ซึ่งไหหน่วยนี้ ความอยู่ครับ ความอยู่ตรงที่จะนำรูปปั้นปูตาเดียวมาสถิตอยู่ล่ะครับ ซึ่งก็ได้ลูบไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาหวยนะครับ ซึ่งเป็นไหโบราณเชิญชมคลิป ไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ
เป็นหาก็เห็นหา
นี่แม่ข่อยเห็นหานี่มองนี่นี่
กันนั่นแล้วก็เห็นหาแล้วตัวนี้เป็นหยังนี่
ตัวนั้นบ่เห็นไม่ข่อยเห็นแต่หาตัวเดียว
เอาเพิ่นเห็นแต่หาตัวเดียวหนึ่งปู
อืม
อันบัดเฮาสิเป็นการเป็นงานเด้อปูเด้อเจ้าอย่าปิดอย่าบังลูกหลาน ให้ FC เขาเจ้าเห็นตัวงามๆผู้เพิ่นอยู่ทางบ้านก็ได้ ให้เพิ่นเห็นเอา บ่บอกดอกเป็นตัวบอกบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่จังซี่ล่ะรูปน้ำไหน้ำ โอ่งไปจังซี่ล่ะ ให้เขาเจ้าเห็นเอา
นี่ได้อีก
ปูเจ้า
เอาเจเราขึ้นไปย่ำตรงนั้นแท้เนาะเพิ่นแล้วไปรูปบังหันแท้เนาะ
นี่ล่ะมองแมนนี่แมนนี่ล่ะ
แสดงว่าเราเห็นแล้ว แต่ว่าเราบ่บอกหันเด้อ
งามคือหยังนี่ดินั่นแหม่เพิ่นเห็นบ่เอาพากันเบิ่งคันเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาแหน่ว่าเห็นตัวใด
โอ้
ที่ได้ตาม เห็นบ่
ข้อยเห็นตัวเดียวเท่านั้นละเจ้าเห็นตัวใดมงคลโชค
เอ้ยเบิ่งตาข่อยนะ
โอ้ยเนาะ
ตาผู้หนุ่มก็เป็นจั่ง
เนาะ
แต่เลขห้า นั่นวะ
นี่อยู่หม้องนี้นี่
โอ้นี่อีดีนั่นนั่นเอาไปสิเป็นเลขใดนั่นเลขหนึ่งวะ
โอ้ยงามนี่ นั่นเอาเห็นไป เลขหยังเอาหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งพะนะ
ฮะ คือบ่รู้คือกัน
เอาเบิ่งเอา
เอาให้เพิ่นเบิ่งเอาข้อยก็บ่เห็นคือกัน
ให้เพิ่นเบิ่งเอา
เดี๋ยวบ่เห็น
เอา นี่ละ ให้
โบราณเด้อครับนะครับ
โบราณเด้อค่ะเด้อ
ก็เพิ่งหงายออกมาเมื่อกี้แหละครับ
อยู่ในวัด หลวงพี่นิรนามเฮานี่ละ
บ่รู้ครับ
ไหโบราณอยู่ในวัดหลวงพี่นิรนามเรา ให้เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ละมองซีแมนตัวเลขนั่น
เบิ่งเอาฮะ
มองนี่นะข้อยเห็นนี่
โอ้คือได้เนาะ
นั่นละ
มองนี่ที่นี่ข้อยเห็น
เอาเห็นอยู่ใจมันตา
ที่
เอา
คนมันเบิ่งบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
เออแต่ละหม่องแต่ละบอน เบิ่งเอา ผู้ใดอยากเห็นเบิ่งเอาอันนี้ไหโบราณ
ลองหาเบิ่งครับ
กระถางโบราณของ
หลังคาดวงดีครับ
เอาให้มงคลเบิ่งเรากำลังสิเอาตาที่สี่แล้วมาใส่แล้ว
เอาเรากำลังสิ
หลังคาดวงดีโอ้ย
เราดีเรา
บ่เคย
เบิ่งดูมงคลโชค
เจ้าเบิ่งดูเจ้าเบิ่งเจ้าเห็นตัวใด
ผู้ตาคมตาแหลมหั่น
ไหก็สิเป็นหานตัว
ไหกะหา เลขอยู่นี่กะหา
เลขมันสิบ่เบิ่นบ่ฮะ
ก็สิหา
เอามีสิทธิ์ดิล่ะฮ่าๆเนี่ยนะเพิ่นว่ามันมาแห้งดิล่ะ
เอา งามงามเด้
งามบ่บัดนี้งามบ่เห็นบ่
เนาะ ไหก็หาเนาะ
เออ
แม่น
เลขนี้ก็เป็นเลขหาเนาะ
ตัว
เออหาตัวเดียวบ่เจ้าเห็น
เอา
เมื่อรวบกะหาเนาะ
ก็เห็
มือกะหาเนี่ย 555
นหานี่บ่ ต้องหาวะ
บ้าน
ต้อง
โอ้
เลขที่
หาบ่
<laughs>
แม่ใหญ่นก
เอาครับ
555นกน้อยบ่
แม่ใหญ่นกน้อยบ่
เอาเจะเห็นตัวใดมงคลโชคจะบอกมาดู
ใจครับโอ
เจ้าเห็นตัวใด
เห็นไป
้ยบ่
เอา
เอา
บอกโดน
โอ้ย
เนี่ยอยู่หมองนี้นะเจ้าเห็นตัวใดนี่อยู่หมองนี้นี่งามแท้นี่นี่
แสดงว่าเราเห็นแล้วนี่นะ
ไหน
เราเห็นแล้ว
เราเห็นแล้ว
FC เจ้าเห็นไป FC เจ้าเห็นไป พุ่นน่ะโอ้ยของแท้เนาะมีตั้งแต่แนวดีๆเนาะพุ่นน่ะ
จังไดครับ นี่การลูบไหนะครับ
นี่รูปไหค่ะ
ลูบไหเป็นตัวเลขครับ
อันนี้เกตุเป็นนางไหเหรอค่ะ
วิชานี่
นั่งไห
มื้อนี้
วิชานี่เป็นวิชาที่
ค่ะ
<laughs> ฝึกมาโดนครับ ต้องใส่ความชำนาญครับลูบไปเรื่อยๆนะครับ
ฝึก อัน คนกาฬสินธุ์อยู่กับอิดโปงล่างสะออนโดน
เย่ เย่
<laughs> นางไห
เอาเจ้าเห็นตัวใดโดยวนี้มงคลโชค่
นี อยู่หมองมือข่อยเนี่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 ย
แม่นหยังดูนี่ เอาก็บอก
เอาข้อยเห็นแตา
เอา
มาแม่คนเก่งอ่ะ
หาแล้วอยู่หมองหันก็ได้
ข้อยก็มึนเติบคือกันเด้นี่
ข้อยเห็นแตาหา
ข่อยเห็น5885เด้อแต่ว่าหมู่เห็น 558
เจ้ คนอื่นเห็น8558 บ่
โอ้เจตูเราเห็น
เห็นสามตัวเห็น
โอ
8558
้
558
อ๋อเจตูเห็น
558ครับ
558 ค่ะ
แม่นแต่ว่าหมู่สิเห็นตัวใดก็บ่รู้
ว่าท่าน เพิ่นอันนี้ก็เป็น
เห็นแต่เลขหกเหรอผม
ฮะ
รูปไหนะครับฮะ
เห็นแต่เลขหก
เห็นแต่เลขหกบ่นั่นเห็นบ่แต่ละตาบ่คือกัน
นั่น
เพิ่นเห็นเลขหกน่ะคิดเบิ่งเอา
เห็นบ่
อืม
นั่น
เอาลอตเตอรี่เห็นเลขหกบ่
เอาท่าน
ลอตเตอรี่เห็นเลขหก
ผู้ชมครับเบิ่งเอาเด้อครับ
ลอตเตอรี่เราเห็นเลขหกเรายางมาเราบอ
ไหว่าท่าน
เบิ่งแล้วรวยหาเก้าเห็นแต่เลข
กว่าเราเห็นเลขหก
มองเพิ่น
ห้า
เห็นแต่เลข
รูป
หกเลขหาเลขหก
ห้า
นั่นเห็นบ่
เ
บ่โอ้ใส่สี่
เพิ่นเห็นเลขห้าเลขหก
ออ
ไม่ดู
นี่ไง
เอาก็เอา ให้หมูน้ำเนี่ยค่ะ
<laughs>
56บ่เห็น
ของขาวๆ
56
หากับหกบ่
นี่ไง
มองขาวๆ
โอ
โอ
นี่บ่
้
้เออนั่นๆๆคือเด้เนาะ
56งวดที่แล้วคอยก็ตามอยู่ดิ
ตามตัว
เออเอ้าอีหลีอะนี่ๆ
เห็นแล้วบ่บ่เนี่ย
หม้องนี้เพิ่นเห็นว่าเพิ่นเห็นนี่หม้องหั้นล่ะ
โอ
หม้องเพิ่นชี้อะเนาะ
้
เป็น 5 เป็น6อะเนาะ
56ว่าติ
เบิ่งเอาตัวพี่น้อง
56 55ไปจั่งซั้นแหล้วครับ
ผู้ใดสิได้ผู้ใดสินั่น
58 ไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ
แน่น
แล้วแต่ตาเห็น
เออ
แล้วแต่ตาไผตามัน
นี่มองนี่เขาเห็น 55นี่ 55
ครับ
นั่น
มึงในโทรศัพท์ว่า
ครับครับครับ
เห็นบ่แล้วแต่ไผสิเห็น
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเพราะว่ามันก็เป็นไหโบราณเนาะ
แล้วแต่ไผสิเห็นเนาะ
เบิ่งเอาไผเอามันเฮา
อยู่ในวัดพระอาจารย์นิรนามนี่แหละครับก็หาไปจั่งซี้แหละครับ
ไหโบราณ จ้ะ
เพราะว่าเกี่ยวกับตัวเลขเนาะครับผมก็ต้องหาครับ สืบเสาะหาไปเรื่อยแหละครับ
หอมธูปก็หอม เห็นบ่เดี๋ยวนี้
เห็นไหม ครับเอา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองก็แล้วกัน ว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ก็
นี่ละของแท้
พิจารณาเอาครับ ว่าเพราะว่าเป็นไหโบราณงมไว้ตั้งโดนแล้วครับ
มันก็มางัดขึ้นนี่เนาะ
เมื่อมางัดกินครับเอาท่านผู้ชมลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
เบิ่งเอา
บางทีอาจจะเห็นบ่เหมือนกันเด้อครับ ตัวเด็ดตัวดี
ได้ก็เบิ่งอยู่ในกล่องเจ้าดู
ครับนั่น มันจะเป็นยังไง
ลูก คือเห็น
มีหยังบ่
05 05 03ในกล่องเจ้า แต่ว่าบัดเบิ่งอยู่ในไหก็เพิ่นเห็น5 558
558เนาะ
เออหรือว่า 855 ไว้จังซี่นะ
นี่เห็น 855558ครับท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งครับพิจารณาเด้อครับเด้อ
เออ
ก็สินำเสนอตัวเลขให้ท่านชมแล้วครับเป็นดวงชะตาเด้อครับ ถ้าตีถูกก็คือถูกครับ
นี่คือไหโบราณ
ท่านผู้ชมครับไหโบราณเนาะ
ให้โบราณเพิ่น
ความไว้ตั้งโดนแล้ว นั่นดอกครับ นี่ก็สิได้เอามาใส่ละนี่
โบราณแท้เนาะมาใส่ต่อบัดทีนี้สิ
เอาใส่แน่นอนครับบัดนี้
ทำความสะอาดแล้วนี่
บ่จะเรามาใส่เนาะ
สิเป็นล่างเป็นหยัง
ใต้ฐานนี่เด้บ่มีบ่
เจ๊ตูเจ้าเห็นเป็นตัวใดก็เจ๊
เห็นเป็น 558
ห้า ครับครับครับก็เอาของเจ้นี่ล่ะครับ
เราเห็นเป็น 558เด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็เอาเป็นของเจ้ล่ะเนาะ
เบิ่งเอาแต่
เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นผู้รูปเพิ่นเป็นผู้เห็น
รูปอยู่แต่ว่าเจตูบ่แม่นสาวบริสุทธิ์บ่แม่นมันได้
ครับ
<laughs> มันต้องเอาสาวบริสุทธิ์ที่รูปมันจังแม่นจ้า
โอ้ รูปไหบ่ โอ
เดี๋ยว้หาสาวบริสุทธิ์มารูปให้เด้อมื้อวันที่
เป็นซั่น ครับ ครับ
25จัง
25
แม่นจังให้เด็กน้อยเขาลูบให้ให้ผู้สาวเขาลูบให้
วันที่25ค่อยดูอีกเนาะ
แม่นเฮา
จากวันที่
เรื่อง
จังเบิ่ง
25
คา
อีก
สิมีอันกำหนดการอีหยังอีกบ่คะเจ๊วันที่25แล้วก็
ตัวเด็ดตัวดีแน่นอนครับ
วันที่25
ต่อ
ครับ
แล้วบัดที่นี่กะวันที่ 27เพิ่นกะสิแห่ปู่กุดแห่เข้าม
27อีก ครับ
อ๋อ
าจ้า
วันที่25นี่เพิ่นสิแห่ปู่หยังคะเจ๊
กำหนดการ
ปูตาเดียวปูตาทิพย์
อ๋อปูตาเดียวปูตาเดียวปูตาทิพย์นะคะแห่งูวันที่25
จ้า แมนแล้ว จ้าหรือว่าเพิ่นสิมีต่ออีกก็ต้องถ้ารอฟังจากปากพระอาจารย์เด้อพี่น้อง
ครับ
อันพี่น้องผู้ใดอยากได้เทียนชัยก็สิได้อีกอยู่ดอกเบิ่งทรงเพราะว่า ไอ้ ก็สิเริ่มมีปู่กุนแฮนี่เฮาก็ต้องมีการพิธีบวงสรวงก็ต้องมี
อ๋อ
ครับ
เทียนชัยมีเทียนคือเก่าคือกันกับของ
ต้องมีครบเนาะคือกัน
อ๋อ
ปู่
ค่ะ
กับชุดแรกเนาะครับชุดแรก
ตาเดียวเฮาจ้า คือกันกับชุดแรก
คือกันกับชุดแรกเฮ็ดแบบเดียวกันแม่นบ่คะเจ๊
เฮ็ดแบบเดียวกันจ้าแต่เฮาต้องมีพิธีบวงสรวง
แม่นครับ
ค่ะแล้วตัวแทนบวงสรวงนี่สิเป็นพ่อพราหมณ์หรือว่าจังใดคะเจ๊
จ้า จังใดมันก็ต้องเป็นพ่อพราหมณ์อยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งเจ้าภาพเพิ่นว่าจังใดก็ให้เพิ่นคุยกันกับพระอาจารย์เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าเพราะว่าเพิ่นอยากจังใดจังใดก็ให้เพิ่นคุยกันเฮาก็จังถ้าฟังจากปากพระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิคุยกันมื้อนี้ล่ะกับเจ้าภาพ
อ๋อค่ะ
แต่วันที่27นี่เพิ่นต้องแห่มาแท้ล่ะเพิ่นแห่มาเฮาก็ต้องรอต้อนรับเอา
ค่ะ จ้ะ
เฮาต้อนรับเอาแล้วบัดที่นี่มื้อบวงสรวงน่ะเพิ่นสิบวงสรวงมื้อใดก็ให้เพิ่นคุยกันไหมเพิ่นคุยกันหรือว่าเพิ่นสิบวงสรวงมื้อนั้นเลยเฮาก็บ่รู้
อืม
จ้าแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเพิ่นบวงสรวงเฮาก็ ถ้าบูชาไอ้ต้นเทียนชัยอิหยังเฮาก็ต้องได้บูชาอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบวงสรวงจังใดก็ต้องเฮ็ดคือกันกับปู่ตาเดียวเฮานี่ล่ะ
อืมค่ะ
แต่ รอเบิ่งเพิ่นก่อน
ค่ะ
รอเพิ่นแถลงการเนาะครับ
แถลงการมื้อนี้ละ
แถลงการครับมื้อนี้ครับครับ
อืมเพิ่นสิ
จ้ามื้อนี้ละ
รอด้วยครับท่านผู้ชมครับ
จ้าเจ๊กินดามาคุยกันนี่เพิ่นก็สิแถลง
ครับ ครับ ครับครับ
ให้ฟังหมดจ้าจ้าจ้า
เอาขอบคุณเจตูหลายๆนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ั บครับเพิ่นก็ลูบไปโดนเติบครับนานพอสมควรนะครับก็ได้เห็นเลขปรากฏเด่นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ชมไปพร้อมผมเลยครับ ชมครับอันนี้ให้อยู่วัดอาจารย์ พระนิรนามด้วยครับ ก็ทุกคนมองเป็น265ครับแล้วก็25นะครับ ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งว่าสิเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ขอให้ท่าน ได้นำไป พิจารณาให้ดีๆนะครับก่อนที่ตัดสินใจลงทุน เพราะการลงทุนเป็นความเสี่ยงนะครับ
คือว่าเล่นตัวนี้
เธอเธอ
ผมก็
นี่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 ตัวนี้เห็นชัดนี่เห็นปะคะส่องดูใหม่ดิ
โอ้
เนี่ย
โอ
ชัดแจ๋วเลย้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหมเนี่ย
อันนี้คืออย่างนี่นี่เด้
เบิ่งแม่นี่สามตัวนี่เห็นชัดเลย้
โอ
ป้าสามจุดเพิ่นให้ปานนั้นก็
อันนี้แหงคักบ่ตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะฮะ
ยังบอกอยู่
แหงคักเด้บ่ตัวนี้
แม่นค่ะ
แม่นอย่างน้อบ่ตัวนี้ เอาให้พี่น้องไปพิจารณากันเอาเองก็ได้เด้อครับ ตรงนี้แหละเอา เหมาะแล้ว
โอ้ 22285เห็นเป็น 285อัน้นี้เห็นเป็นเดี๋ยว
โอ้285ครับ โอ ครับเอา
นี่ เห็นเป็น56 56
56เนาะครับ
56นี่
ครับ
ไว้เห็นเป็น
285ครับ
285 3จุดนะ
ก็ดูเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับเบิ่งให้ดีๆครับ
เจ้าก็สังเกตแล้วก็เห็นชัด
เพิ่นว่า 285 265แล้วก็25แล้วก็65ครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งดูว่า สิเป็นตัวไหนเนาะครับ เพิ่นว่าจั่งซั่นครับ
เห็นปะเห็นชัดปะเห็นชัดเลยเนาะ
ครับฟังซั่นเด้อครับเด้อ
เห็นแต่เลขห้านี่
บ่มีผู้ใดเขียนค่ะ
แม่นแม่น
285 265 25แล้วก็65นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ
เห็นชัดแต่เห็นบ่เพิ่นให้ตัวเลขบาดนั้นจะบ่เบิ่งเต้จะบ่พากันเบิ่งเต้
แม่น
เพิ่นสิให้ได้อยู่ดอกงวดนี้เพิ่นสิให้ได้อยู่ ให้มาเฮ็ดมาสร้างมาทำนี่ล่ะ ช่วยกัน
นี่ผมถ่ายให้โดนๆให้ท่านผู้ชมไปดูนะครับพิจารณาใกล้ๆเลยครับ ก็ครับมันก็จะเป็นว่า285 265 25บ่ครับ
2 6 5
65น้ำครับวางสั้นครับในชุดนี้แหละครับหากชอบคลิปนี้ก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อขอแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานสถานการณ์ต่อไปให้ท่านรับทราบเป็นระยะต่อไปครับ